วันนี้เราก็จะมาเข้าตู้3เฟสนะครับ เป็นของชไนเดอร์ อันนี้เราจะเข้า main ก่อนนะครับ เริ่มที่สายกาว อันนี้กาว main กาวนะครับ main กาวแล้วเข้าข้างล่าง นี่คือกาว จากนั้นก็ นิวตันนะครับ สีฟ้า นี่นิวตันจะมาเข้าที่บาร์กาวก่อนนะครับ เข้าตัวนี้ เดี๋ยวต้องดัดสายอีกทีนะครับอันนี้ ทำให้แน่น เดี๋ยวต้องจัดสายด้วย คราวนี้ก็ เราก็จะพ่วงนิวตัน จากกาวมาหาบาร์นิวตันนะครับ นี่ นี่ครับนิวตันจะวิ่งมาจากบาร์กาว อันนี้ไฟมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าโดยตรงนะครับ ไม่มีตู้ MDB รับ เรียบร้อย นี่คือนิวตันที่พ่วงจากกาวมานะครับ แล้วก็ เรือเมนไฟ3เฟส น้ำตาล อันนี้เข้าให้ดูไกด์ไลน์ก่อน ดำ แล้วก็นี่เทา โอเคเจ๊